และนี่ก็เป็นจุดสำคัญสำคัญของฝั่งขวามือนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ฝั่งซ้ายมือกันบ้าง จุดแรกที่ทุกท่านจะพบนั่นก็คือร้านกาแฟโลโกคาเฟ่
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ไร่ ขี้ชะมดนะคะ ตอนนี้เนี่ยพาหลานมานะคะวันนี้อ่าบรรยากาศนะคะ อ่า อ่านะ
หลังแล้วหลัง ปลา
ไหน
ดาวเจอปลาด้วย
มีปลาด้วยข้างล่างนะคะ นี่ อ่า
เออขี่พันหัว หน้าแตกอย่างนั้นค่อย พอยังขี้คือกัน
อ่ามีดอกไม้ด้วยไหน อ่านี่นะคะ ดอกไม้นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สะพานแขวนนะคะ ของไร่ขี้ชะมดนะจ๊ะ บรรยากาศนะคะ
ปลาสีส้มตัวใหญ่ด้วยปลาสี
ว้าวมี ปลาด้วย
ด้วย
อืมไหนดูสิ ดูสิคะมีปลาด้วยนะคะ ข้างล่างนะคะ อ่า
มาโคตรสวยเลยอ่ะ
มีปลาสีเหลือง
มีปลาด้วยข้างล่างนะอ่าปลานะคะ
เรามาชิดขวาครับ เดินชิดขวาไว้
อาจารย์คือ นี่ค่ะ
โอ้โห ครับ
นี่ สวนสัตว์
ไหน
สวนสัตว์
ว้าวในที่สุดเราก็เจอแล้วนะคะ นี่ค่ะ ราคาค่าบริการนะคะ นมแพะสิบบาทหญ้าสิบบาท รถม้าเด็กห้าสิบรถม้าผู้ใหญ่หนึ่งร้อยนะคะ ถ้าเป็นทัวร์ก็ รถม้าคนละสามสิบบาทนะคะ มีรถรางสิบบาทนะคะ นี่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันคลิปต่อไปนะคะ